เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย ของใครใครก็ห่วง ห่วงเธอดังดวงใจ
ครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีครับวันนี้จะมีตัวแทนของ ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของกรรมกร หรือผู้ใช้แรงงานนะครับซึ่งพี่เสน่ห์หงทองเนี่ยได้ผ่านกระบวนการการต่อสู้ขับเคลื่อน โดยเฉพาะสิทธิของแรงงานครับพ่อแม่พี่น้องสิทธิของแรงงานที่ถูก รัฐผู้มีอำนาจเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะได้มาพบกับพี่เสน่ห์หงทองซึ่งจะเป็นตัวแทนของกรรมกรผู้ใช้แรงงานจะมาเล่าให้ฟังว่า ผู้ใช้แรงงานของไทยเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างและเราอยู่กันยังไงเราสู้กันยังไงส่วนอีกท่านหนึ่งครับ พี่กิมอังพงนารายณ์นะครับเป็นตัวแทนของชาวนานะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนนี้เนี่ยชาวนาถูกกดขี่ขูดรีดและถูกเอารัดเอาเปรียบจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะมาพบกัน คราวนี้เดี๋ยวเราสามคนคุยกันตามสบายดีกว่าครับพี่ ก็คืออยากจะพูดแทรกตอนไหนก็พูดได้เพราะว่าเราก็ทำงานร่วมกันมานานนะครับ
ค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชน ที่เวทีปทุมวันนะคะ ขอสวัสดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเจอกันนะคะ
ครับ
ก็วันนี้มาในฐานะ ผู้ร่วมเวทีเสวนา สามประสานของน้องบอยนะคะ
ครับ
ก็ ในฐานะที่มี เป็นคนงานนะคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ กระบวนการ ของผู้ใช้แรงงาน
ครับ
เขาเรียกว่าการเมืองภาคประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นคนงานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ แรงงานในระบบแรงงานที่ยังไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายสำหรับหน้าที่ของเสน่ห์ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานของศูนย์ประสานงานกรรมกร ก็คงแนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อนค่ะ
ครับ ครับพี่กิบอังครับ
ค่ะ ขอกราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านนะคะ ก็ คงเป็นเรื่องของวันนี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ใน ปัญหานะคะปัญหาส่วนหนึ่งของประเทศ ซึ่งพวกเราก็อยากจะมาคุยกัน ซึ่งวันนี้พี่น้องคงเห็นแล้วว่าชาวนากำลังมีคนที่ผูกคอตายเครียด แล้วก็ประสบปัญหาต่างๆเยอะแยะไม่ได้เงินจำนำข้าวหรือว่าหนี้สินปัญหาเดิมมาซึ่งพวกเราต่อสู้กันมามีการเคลื่อนไหวเดินขบวนก็จะเจอกันประจำกับกรรมกรกับพี่น้องอื่นๆนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่น้องก็เห็นไปแล้วว่า มีการร้องไห้พูดไปแล้วน้ำตาร่วง แต่พวกเราเนี่ยอยู่กับกลุ่มปัญหาเราเห็นพี่น้องที่พร้อมจะผูกคอตาย กำลังไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวจะกินไม่มีที่จะอยู่อาศัยตลอดเวลาค่ะวันนี้คงเป็นประเด็นที่พวกเราจะมาพูดเรื่องปัญหาและหาทางออกร่วมกันค่ะ
ครับคราวนี้ผมขอ เล่นถามเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของนักศึกษาเนี่ยคือนักศึกษามาขึ้นเวทีบ่อยอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นที่ปัญหาของทางแรงงานแล้วก็ของชาวนาเป็นหลักคราวนี้อยากสอบถามพี่เสน่ห์นะครับในเรื่องของปัญหาของผู้ใช้แรงงานครับพี่ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะเท่าที่ดูผ่านมาเนี่ย ทางผู้ใช้แรงงานมีการขับเคลื่อนต่อสู้พูดง่ายๆคือมีการชุมนุมเนี่ยบ่อยมาก โดยเฉพาะการไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็กระทรวงแรงงานเนี่ย วันนี้ผู้ใช้แรงงานเนี่ยอยู่กันยังไงเจอปัญหาอะไรครับพี่
ค่ะในความเป็นมนุษย์ของเรานะคะคงจะปฏิเสธไม่ได้เรื่องของ
ครับ
ความต้องการในแง่ของชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
ในเรื่องของปัจจัยสี่พี่ว่าทุกคนก็เป็นมนุษย์ที่มีความต้องการเหมือนกันหมดนะคะสำหรับคนงานก็คงไม่ได้ต่างจากมนุษย์คนอื่นๆเพราะว่า
ครับ
พี่เชื่อว่าในเวทีตรงนี้หรือว่าเวทีต่างๆรวมทั้งพี่น้องที่เป็น ที่เกิดมาเนี่ยทุกคนต้องใช้แรงงานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากำลังแรงงานของเราเนี่ยไปตอบสนองอะไรนะคะ ที่เรามาจำกัดความกันก็คือว่าผู้ใช้แรงงานที่เป็นแรงงานกายแรงงานสมอง ก็อาจจะเป็นพวกกรรมกรแบกหามตึกรามบ้านช่องเสื้อผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้าสวยงามนะคะรวมไปถึงแพทย์ พยาบาลตำรวจข้าราชการวิศวกรคนต่างๆก็อาจจะใช้กำลังแรงงานของตัวเองแตกต่างกันไป แต่สำหรับพวกเราในส่วนที่เป็นขบวนการแรงงานเรามักจะพูดถึงปัญหาปากท้องก่อน ปัญหาปากท้องก็เหมือนกับว่า เราจะมีคุณภาพชีวิตอยู่ได้อย่างไรในสังคมไทยในสังคมทุกสังคมเพราะว่า เราจะมีโอกาสที่จะมีงานทำไหม เรามีโอกาสที่มีงานทำแล้วคุณภาพชีวิตของเราเมื่อมีงานทำแล้ว มันสามารถตอบสนองให้ชีวิตของเราเนี่ย ได้อยู่ดีกินดีหรือเปล่าหมายถึงว่าค่าจ้าง สวัสดิการนะคะ ที่มีอยู่มันตอบสนองไหม พี่น้องที่อยู่ตามโรงงานต่างๆพี่น้องที่อยู่ตามห้างร้านในนี้มีคนทุกกลุ่มที่เชื่อแบบนั้นนะคะ ปัญหาของแรงงานที่ผิดเป็นหลักก็คือเรื่องของค่าจ้างสวัสดิการสิทธิแรงงานนะคะสิทธิความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพสิทธิในการที่จะใช้อำนาจการต่อรอง อย่างเช่น สามารถที่จะจัดตั้งสหภาพแรงงานได้ไหมในเมื่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่าคนทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพรวมทั้งข้าราชการเนี่ยสามารถที่จะรวมกันเป็นกลุ่มสหภาพสภาแรงงานสหกรณ์ ดังนั้นตรงนี้สภาพปัญหาของคนงานณปัจจุบันนะคะหรืออดีตมาเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ยากจนอยู่และยังเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมด้วย และคนงานที่อยู่ตามโรงงานต่างๆตามห้างร้านก็ดีเนี่ย หรือแม้แต่ตอนนี้เขามีงานภาคบริการ ขายของตามห้างสรรพสินค้า วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ถือว่าเป็นแรงงานที่ยังไม่ได้รับเป็นเขาเรียกว่าแรงงานนอกระบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานชาวไร่ชาวนาเป็นคนที่ทำมาหากินมาจากต่างจังหวัดนะปัญหา ที่มันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายก็คือ สามารถตอบสนองอาหารได้ไหมสิ่งที่เราทำไปมีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมที่ดีไหมนะคะ มีโอกาสที่จะ ซื้อหยูกยารักษาโรคเข้าถึงสวัสดิการทางสังคมเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีหรือเปล่า แล้วก็ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสิ่งต่างๆเหล่านี้มีแค่นี้ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมากกว่านั้นชีวิตของคนงานเนี่ยไม่ได้สะดวกสบายนะเป็นผู้ที่ผลิตเยอะถ้าเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีหรือมีความมั่นคงก็จะไปผูกพันอยู่กับค่าล่วงเวลาหรือว่าการทำโอทีอันนี้ที่พวกพี่ประสบมานะคะอันนี้แค่เป็นปัญหาเบื้องต้นเท่านั้นเองแต่ปัญหาที่หนักหน่วงมากกว่านั้นก็คือว่าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะที่มีอาจจะได้รับผลกระทบจากหลายๆส่วน แล้วก็ทำให้คนงานต้องถูกเลิกจ้างหรือโรงงานปิดอย่างเช่น วิกฤตน้ำท่วมที่ผ่านมาเราจะเห็นใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะ
อันนี้เป็นซ้ำซ้อนรวมทั้งนโยบาย ต่างๆถ้ามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยอย่างค่าจ้างอันนี้ตรงจะตรงใจใครหรือไม่เนี่ยพี่ไม่ทราบแต่พี่รู้ว่าพวกเราเนี่ยต้องการค่าแรงที่เพียงพอต่อการดำรงชีพแต่ความจริงแล้วการดำรงชีพณปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้หรอก300 บาท แต่ว่ามันมีวิธีการที่จะให้ถึงมากกว่านั้นแล้วโรงงานขนาดเล็กเขาก็ไม่สามารถจ้างได้ เมื่อมันมีการบังคับแบบนี้แต่ถามว่าดีไหมดีแต่มันต้องควบคุมราคาสินค้าได้ด้วยคือนี้เป็นนโยบายของรัฐ ที่ มันมีผลกระทบหลายทางมันไม่ใช่ว่า ได้มาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหอมหวานเหมือนกับ ฉีกซองบะหมี่แล้วก็ต้มกินอย่างสบายใจมันไม่ใช่แต่มันต้องดูปัญหาหลายด้านนะคะอันนี้เป็นเบื้องต้นที่อยากนำเสนอว่าสภาพปัญหาโดยทั่วไปก็อยู่ในปกติชีวิตมนุษย์เนี่ยค่ะ นะคะ
ครับเมื่อกี้ที่พี่เสน่ห์ก็ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าคือปัญหาสำคัญของผู้ใช้แรงงานเนี่ยคือเรื่องคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตที่ผู้ใช้แรงงานควรที่จะได้รับการดูแลโดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียภาษีกันทุกคนใช่ไหมครับพี่ทั้งทางตรงและทางอ้อมจริงๆแล้วรัฐควรที่จะมาดูแลเรื่องสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะปัญหาถ้าเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยหรือยกตัวอย่างการที่น้ำท่วมเนี่ยครับแล้วมีการเลิกจ้างผู้ใช้แรงงานเนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ ปากท้องของผู้ใช้แรงงานเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะนโยบายของรัฐเองก็ต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าเพิ่มค่าแรง300แต่ในราคาสินค้าเนี่ยก็มีราคาสูงลิ่วควบคุมไม่ได้นะครับซึ่งมันก็จะสวนทางกันคราวนี้พี่กิมอังครับ ชาวนาครับพี่ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะปลูกข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ยใช้เวลาหลายเดือน บางคนต้อง อดทนบางคนนิ้วเนี่ยต้องเป็นแผลเป็นนิ้วเสียหมดเลยเพราะโดนน้ำกัด ซึ่งกว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยทุกข์ยากลำบากมากแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย เราโดนกระทำจากรัฐซึ่งแน่นอนว่า เป็นสิ่งที่ชาวนาเนี่ยทุกคนเนี่ย ทุกข์และเขาเรียกว่าทุกข์ของชาวนาอยากรับทราบหน่อยครับพี่กิมอังครับชาวนาตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างและใช้ชีวิตอยู่กันยังไงครับ
ชาวนานะคะ ต้องบอกว่าถ้าประเด็นเบื้องต้นวันนี้คือมีหนี้สินมากมายสาหัส
ครับ
แต่ว่าถ้าจะพูดไปถึงอดีต เนี่ยชาวนาคือคนที่มีนาแล้วก็ประกอบอาชีพทำนา นะคะเมื่อก่อนตอนเด็กๆเมื่อสมัย50ปี40ปีที่แล้ว40กว่าปีที่แล้ว ชาวนาเนี่ยครอบครัวหนึ่ง เมื่อหน้าหนาว อากาศหนาวมาก ไม่มีผ้าห่มไม่มีผ้าห่มแต่ว่าการกินอุดมสมบูรณ์ปลา ตำเค็มไปเต็มปี๊บปลาร้า 4-5 ไหเต็มน้ำปลาทำไว้เป็นโอ่งๆ ข้าวมีเต็มยุ้ง ในตอนนั้น อย่างน้อยเนี่ยถึงสิ้นปีได้ข้าวใหม่เรามีข้าวกินตลอดปีแต่ว่าจะขาดแคลนเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะคะแต่ว่าพอ ประเทศพัฒนาขึ้น มีการส่งเสริมทำนาจากเดิมทำปีละครั้ง แล้วก็ดำกันจนเล็บหลุดอย่างที่น้องบอยว่าไม่ใช่ว่าน้ำกัดอย่างเดียว อาจจะโดนดำนาจนกระทั่งเล็บเนี่ยสึกไปครึ่งเล็บอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำกันส่งเสริมจนกระทั่งมี อะไร มีรถไถมีอะไรขึ้นมามีพันธุ์ข้าวใหม่นะคะ ใส่ปุ๋ยเคมีข้าวไม่งามใส่ไป3 วันงามมากโตขึ้นทันทีแต่ว่า วันนี้กลายเป็นประเทศไทยก่อนหน้าโครงการจำนำข้าวเนี่ยถือว่าส่งข้าวออกขายต่างประเทศเป็นอันดับต้นๆของเอเชียนะคะแต่ปรากฏว่าพอมาวันนี้ จากเหตุการณ์ใส่ปุ๋ยใส่ยาจากโครงการส่งเสริมมาเรื่อยๆเขาบอกว่าถ้าจะรื้อเบื้องต้นไปตั้งแต่ 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมด้วยซ้ำนะคะพอมาวันนี้จากปลาเค็มที่เราเคยหาไว้เป็นปี๊บๆปลาร้าปลาน้ำปลาหรือว่าข้าวที่เคยเต็มยุ้งวันนี้ทุกอย่างหายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้ว การทำนาสมัยก่อนทำนาปีละครั้งเท่านั้น และผลผลิตได้ไม่เกินไร่ละ50ถัง นะคะ แต่หลังจากพัฒนามาวันนี้กลายเป็น ชาวนาคือผู้ที่มีนาเป็นของตัวเองและประกอบอาชีพทำนา วันนี้ไม่ใช่แล้ว คนที่มีเจ้าของนากลายเป็นผู้ให้เช่านา ส่วนชาวนากลายเป็นผู้ ประกอบอาชีพทำนาโดยทำนาเช่า ที่ช้ำกว่านั้นบางคนทำนาของตัวเองด้วยซ้ำแต่ว่าต้องเช่า ก็คือหมดสิ้นไปแล้ว วิถีเดิมๆยุ้งฉางที่เคยมีอยู่เมื่อก่อนทำนาและเก็บข้าวได้กินทั้งปี ต่อมาเมื่อเกิดปัญหาใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยใส่ยาเครื่องมือการเกษตรสูงขึ้นแต่ราคาข้าวไม่ได้ขึ้น ทำให้ยุ้งที่เคยมีอยู่ไม่ต้องเอาไว้แล้ว ทำนา2 ครั้งข้าวไม่ต้องเอาไว้เยอะ และพอพักหลังมานอกจากไม่ต้องเอาข้าวไว้เยอะก็คือต้องขายให้หมดเพื่อใช้หนี้ ใช้หนี้เสร็จแล้ว แล้วก็กู้เงินเขากลับมาทั้งซื้อข้าวกินทั้งมาลงทุนทำนาทั้งให้ลูกไปโรงเรียนด้วยอยู่ในนั้นเสร็จ แล้วก็หนักกว่านั้นก็คือ ถ้าปีไหน อากาศหนาวอย่างครั้งเนี้ยหนาวมากๆเนี่ยข้าวไม่ออกรวงขาดทุนอีก ขาดทุนอีกพอขาดทุนไปครั้งหนึ่งแล้วอีกครั้งหนึ่งเอาไปแล้งอีกครั้งหนึ่งเป็นหนี้สะสมจนกระทั่งโดนยึดที่ดิน โดนยึดที่ดินแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ ลูกหลาน ที่มีอยู่ คนไหนไปดอดก็คือไปรับจ้างเป็นแรงงาน ไปอยู่ตามโรงงานไปรับจ้างแบกหามไปรับจ้างก่อสร้างในกรุงเทพ วันนี้ปัญหาก็เลยเมื่อก่อนเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอาชีพทำนาจำนวนมาก เกษตรกรนะมากสุดแล้วแต่วันนี้ เริ่ม แพ้แรงงานและ คนในอาชีพชาวนาไหลไปอยู่ในแรงงาน สภาพของชาวนาวันนี้ก็คืออายุ 40 ขึ้น 50 ขึ้น สูงถึง 70 ก็ยังเป็นชาวนาอยู่ เพราะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าผู้จัดการนาต้องโทรศัพท์สั่งไถนามันมาจากสาเหตุนี้ก็คือ ลูกไปทำงานหมดแล้วเหลือแต่พ่อแม่แก่ๆจะไถนาเองก็ไม่ไหวมันก็เลยต้องจ้างแล้วก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งคือต้นทุนสูงมากทำให้ขาดทุนมากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งข้าวของที่แพงขึ้นวันนี้เขาบอกว่าจำนำข้าว 15,000แต่ที่จริงเราก็ได้แค่ 11,000 12,000แต่วันนี้หมูโลละ140กว่าแล้วเนื้อแดงจะ50แล้ว ไก่ก็ขึ้นปลาก็ขึ้น ส่วนปลาที่เราบอกว่าเคยเต็มแม่น้ำลำคลองแล้วเราหามากินสะสมไปได้ไม่ต้องซื้อวันนี้ก็หายไปกับสารเคมีกับสารพิษต่างๆไม่มีกินแล้วนะคะวันนี้ชาวนาต้องซื้อทุกอย่างที่แพงมากแต่ว่าขายข้าวได้อย่างเดียวค่ะ
ครับ โอ้โห ทั้งแรงงานทั้งชาวนาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชาวนาเองนะครับ บางคนมีที่นาแต่วันนี้เนี่ย ที่ของตัวเองแท้ๆกลับต้องเช่า ซึ่งเครื่องมือและปัจจัยในการผลิตของเราทั้งหมดเนี่ย มันกลับทำให้ชีวิตเราเนี่ยคือไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วก็ชีวิตชาวนาวันนี้เนี่ยปัญหาสำคัญคือหนี้เยอะมากใช่ไหมครับพี่กิมอัง คราวนี้ครับพี่เสน่ห์และพี่กิมอังครับ เดี๋ยวผมอยากทราบครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราต่อสู้ยังไงเรามีวิธีการยังไงในการต่อสู้เรื่องนี้ จะเอาเรื่องของแรงงานก่อนก็ได้ครับ
ค่ะคงจะเชื่อมกับประเด็นของพี่กิมอังนะคะ พี่น้องที่ติดตามข่าว ก็อาจจะไม่ค่อยเห็น ถ้าเราไปหวังว่าจะมีสื่อนำเสนอ จริงๆแล้วน้ำตาของชาวนากับแรงงานเนี่ย มันถูกกระทำย่ำยีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะมันไม่ใช่มาในยุคนี้ แล้วก็ไม่ให้เป็นการ ฆ่าตัวตายครั้งแรก นะคะหมายถึงว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้มาโดยตลอดแต่ว่าพวกเราเนี่ยมักจะไม่ถูกนำเสนอออกมาต่อหน้าสื่อสารมวลชน
ใช่ครับ
ดังนั้นความทุกข์ยากของพวกเราเนี่ยมันถูกเก็บไว้ใต้พรม มันมีกระบวนการมากมายนะคะ ถ้าแตะตรงไหนเนี่ยมันก็โดนหมดนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าในสถานการณ์หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แรงงานทำไมบอกว่าจำนวนมากขึ้นในภาคเกษตรตอนนี้เป็นลูกจ้างพันธสัญญา คือลูกจ้างที่ มีที่ของตัวเองแต่ผลิตให้กับ
ใช่ครับ
บริษัทใหญ่ๆเราก็ทราบอยู่ใช่ไหมคะแรงงานที่ไม่ได้รับ แรงงานที่ เมื่อถูกเลิกจ้างถูกโรงงานอุตสาหกรรมปิดแล้วก็ไปอยู่ตามห้องแถว แบบนี้ก็เยอะแยะนะดังนั้นวิธีการต่อสู้เนี่ยต้องบอกว่าทุกยุคทุกสมัย เรามีการ หลอมรวมปัญหาและปัจจุบันนี้นะคะ ตั้งแต่2 ปี นะคะที่ผ่านมา อันนี้บริษัทใหญ่ๆเนี่ย หมายถึงนายจ้างต่างชาตินะ
ครับ
ที่ว่าเลิกจ้างเนี่ยเยอะมาก เขาก็อ้างวิกฤตในเรื่องของประสบขาดทุนมั่งน้ำท่วมบ้างนะคะบริษัทที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นนะในส่วนของยานยนต์ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าณปัจจุบันนี้ก็มีน้องๆนะคะอยู่ที่
น้ำท่วม
นิคม เวลโกนะคะที่เป็นคนงานถูกเลิกจ้างเนี่ยกระทั่งท้องอยู่เนี่ยเขาชุมนุมพอๆกับเราเนี่ย
ครับ
ชุมนุมมา100 กว่าวันแล้วลูกตายคาท้อง นะต้องแท้งหลายชื่อเป็นโรงงานที่ เป็นชิ้นส่วนนะคะรถยนต์ ถ้าถามว่ากระบวนการเรียกร้องเนี่ย เราเดินขบวนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ footwork ต้องเรียกว่ารอบทำเนียบเนี่ย
เราเดินเก่งกันมาก <laughs>
เราเดินมาจนสึกแล้วค่ะ เดินมาจนสึกแล้ว รองเท้านี่สึกไปแล้วนะคะ กระทรวงแรงงานเนี่ยยึดเข้าไปนอนมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วนะคะล่าสุด กฎหมายประกันสังคมที่เป็นการเข้าชื่อภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีสิทธิ์เข้าชื่อกัน 10,000 รายชื่อเนี่ย เพิ่งตกไปในรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าเสียงของเราเนี่ยถ้าไม่แปลกใหม่ใหญ่ดัง หมายถึงเลือดไม่ตกยางไม่ออกเนี่ยไม่แก้ผ้าปีนเสาไฟฟ้าเนี่ย แรงงานไม่มีโอกาสได้ออกหน้าสื่อหรอกนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้น ถ้า จะบอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาวันนี้ในส่วนของแรงงานก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะคะกฎหมายลูกอย่างเช่นพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์แล้วแรงงานเราก็มี
ครับ
พี่น้องจากภาครัฐวิสาหกิจรวมกันเป็นสหภาพแรงงาน รวมกันเป็นสหพันธ์แรงงานสภาแรงงานเป็นกลุ่มย่าน
ครับ
สร้างอำนาจการต่อรองแต่มันยังไม่เพียงพอเพราะว่า เราเนี่ยยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขของนักการเมือง เมื่อก่อนนี้เราก็ทะเลาะกับข้าราชการประจำนะคะอันนี้ไม่รู้พี่จะต้องปิดบังไปทำไมนะเพราะว่า ไม่สามารถที่จะมาพูดเรื่องไม่จริงได้นะคะคือการต่อสู้มัน30 ปีเนี่ย เราพอที่จะรู้ว่า ปัญหาตรงไหนเนี่ยมันมีวิธีแก้แต่ความจริงใจเนี่ยมันไม่ได้รับ แล้วปัญหามันก็สะสมมาเรื่อยๆวันนี้คนงานที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์เนี่ยก็ถ้าเป็นโรงงานเอกชนนะคะก็จะมีการเกษียณอายุตามประกันสังคมเนี่ย55 ปีนะคะจะต่างจากข้าราชการ แล้วก็ ยังต้องแบกรับภาระ หนี้สินต่างๆมากมายนะกลับไปเนี่ย สิ่งที่ได้กลับไปในชีวิตทำงานตั้งแต่สาวหน้าตาสดใสจนแผนที่ประเทศไทยขึ้นหน้าเนี่ย จะได้ โรคที่เกิดจากการทำงานนะคะตามไปด้วย ลูกของคนใช้แรงงานเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนื่องจากว่าสถานที่เราอยู่เนี่ย มันคือห้องเช่ามันไม่มี คือไม่มี เงินที่จะไปจับจ่ายเป็นบ้านที่จะรับครอบครัวมาอยู่ด้วยลูกต้องส่งต่างจังหวัดไปเลี้ยงเนี่ยก็ไปให้ชาวนา พ่อเฒ่าแม่แก่นั่นแหละเป็นคนเลี้ยงดูนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้พวกเราได้เห็นว่าดังนั้นวิธีการของพวกเราคือการรวมตัวกันเท่านั้นนะคะการรวมตัวกันเท่านั้นที่จะสร้างอำนาจการต่อรองและก็นำเสนอว่าเราจะต้องมีการปฏิรูปการเมืองนะคะซึ่งมันมีหลายข้อมากคือลงรายละเอียดเนี่ยวันนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะขึ้นมาถ้ามีโอกาสให้โอกาสก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ
โอเคเลยครับการรวมตัวกันเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องการรวมตัวกันที่จะทำให้เราสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดคราวนี้พี่กิมอังครับพอดีเวลาเหลือ5 นาทีอยากให้พี่กิมอังช่วยบอกวิธีการต่อสู้หน่อย ซึ่งอยากจะบอกตรงนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งแรงงานทั้งชาวนาทั้งในส่วนของนักศึกษาเองเนี่ย เราชุมนุมกันบ่อยมาก ชุมนุมในปัญหาเฉพาะของแรงงานปัญหาเฉพาะของชาวนาปัญหาเฉพาะของนักศึกษาในเรื่องการศึกษาเราก็เจอกันบ่อยมากเราก็ไปช่วยกัน <laughs> คราวนี้อยากให้พี่กิมอังช่วยเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังหน่อยครับว่ามีวิธีการต่อสู้ยังไงในส่วนของชาวนาครับ
ค่ะก็ไม่ต่างจาก กรรมกรนะคะ ชาวนาเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วหลายครั้ง
ครับ
จะเห็นได้ว่า ชาวนารุ่นเก่าๆเป็นแกนนำเป็นนักต่อสู้
ครับ
โดนสมัยก่อนนี่โดนยิงทิ้งเลยโดนเก็บ ตายไปจำนวนมากนะคะจากการต่อสู้ แต่ว่าระยะหลังมาพวกเราก็ยังสู้ต่อจากคนที่เคยสู้มาก็จนกระทั่งในส่วนของกิมอังนะคะก็จน มีกฎหมายกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรตั้งแต่ปี 2542 คราวนี้ปัญหาเรื่องหนี้เนี่ย
ครับ
มันก็แก้ไขปัญหาคือพวกเรามีแผนอยู่แล้วว่าการเกษตรที่เป็นมาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ มันต้องมีวิถีทางที่พวกเราเห็นว่านี่คือทางออก ก็เลยเสนอกฎหมายฉบับที่2เพิ่มเติมขึ้นมาจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคือฟื้นฟูวิถีชีวิตของชาวนาของเกษตรกร
ครับ
โดยการใช้ เลิกใช้สารเคมีนะคะพึ่งพาตัวเองรวมกลุ่มกันเพื่อกู้เงินมาสร้างโรงสีหรือว่าจะรวมกลุ่มกันเป็นรูปสหกรณ์พวกนี้ ต่อสู้มาตั้งแต่ปี 42 ปี 44 นะคะได้พรบมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าพวกเราก็ พรบนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรัฐมนตรีกระทรวงการคลังรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเพราะมันเกี่ยวข้องและเกี่ยวข้องกับการเงินที่จะต้องลงมาแก้ไขปัญหา ปรากฏว่าพอมีกองทุนแล้ว มันต้องมีการเลือกผู้แทนต้องมีการประชุมมีบอร์ดต่างๆบริหารโดยบอร์ด ปรากฏว่าแค่เรียกประชุมเขาก็ไม่เรียก ลง เลือกผู้แทนเกษตรกรเข้ามาเพื่อมาช่วยเหลือมาแก้ปัญหาเกษตรกรเขาก็ไม่เลือก เราก็ต้องใช้วิธีเดินขบวนครั้งหนึ่งก็จะมีการเรียกประชุมหนึ่งครั้ง เรียกประชุมได้อ้าวบอกต้องมีการเลือกตั้งก็มีการเลือกตั้งหลังจากนั้นเลือกมาเสร็จกรรมการจะต้องมาแต่งตั้งมาบริหารงานเขาก็ไม่เรียกประชุมเราก็ต้องเดินขบวนให้เขาเรียกประชุมทุกครั้งก็ทำกันมาอย่างเงี้ยเดินขบวนกันจนกระทั่ง วันนี้แกนนำที่เดินขบวนแบบไม่โดนเขายิงตายก็ตายเองด้วยความแก่หรือความเครียดไปแล้วเยอะนะคะ และเรื่องที่มันเศร้าแล้วหน้า ไม่รู้นะยิ้มก็ไม่ออกแต่ที่จริงมันตลกนะมันขำ พ่อแม่มาเดินขบวนอยู่ลานพระลูก ลูกก็มาเดินขบวนอยู่หน้าทำเนียบลูกเป็นแรงงานแม่เป็นชาวนาเสร็จแล้วลูกเดินขบวนเสร็จแล้วกลางคืนก็เดินมาหาแม่ที่ม็อบชาวนา
จริงครับ
ปรากฏว่าไอ้ที่เราบอกว่าลูกเราหนีจากนาไปอยู่โรงงานนึกว่าลูกจะได้มีเงินเดือนแล้วมาส่งเสียจุนเจือครอบครัวปรากฏว่าลูกก็โดนเอาเปรียบโดนเลิกจ้างเหมือนกัน วันนี้กลายเป็นทั้งแม่ทั้งลูกอยู่กันคนละม็อบอยู่กันคนละที่ชุมนุม ส่วนของพวกเราถามว่าเรามีแผนในการแก้ปัญหาเรื่องปัญหาของชาวนาชาวไร่ เรามีแล้วเรามีข้อเสนอมีแผนการฟื้นฟูแต่เนื่องจากรัฐบาลทุกรัฐบาลไม่เคยได้สนใจหยิบยกเรื่องนี้มาแก้ปัญหานะคะพวกเราเคยมาสมัยที่ นายก สมัยนายกชวนเนี่ยก็ได้กฎหมายฉบับแรก พอนายกทักษิณก็ได้กฎหมายเพิ่มเติมฉบับที่2เรื่องแก้ปัญหาหนี้ นะคะพอเรามาเดินขบวนปั๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาแบบยกเข่ง ยกเข่งพอเขาหมดวาระปั๊บเขาก็ได้รับการเลือกตั้งมาจำนวนมากเพราะว่า พวกเรารอความหวังว่าเขาจะแก้ปัญหาแบบยกเข่งก็คือชาวนามีหนี้สินกำลังจะโดนยึดเท่าไหร่เดี๋ยวรัฐจะจัดการชำระหนี้แทนแล้วให้เราไปผ่อนกับกองทุนฟื้นฟูระยะยาว10 ปีอย่างเงี้ยดอกเบี้ย100 ละบาท พวกเราก็เลือกเขาเข้ามาอีก แต่ปรากฏว่าพอถึงเรารวมตัวเขาไม่ทำเราก็มาเดินขบวน เราก็เจอกับกระบวนการแยกสลาย พอเรามาบอกว่าเขาต้องแก้ปัญหาเรื่องหนี้โดยกองทุนฟื้นฟูเอาเงินลงไปแล้วให้กองทุนชำระหนี้แทนแล้วเอาหนี้มาบริหารผ่อนระยะยาวแล้วก็มาฟื้นฟูอาชีพปรากฏว่าเขาประกาศเลย ขอขึ้นทะเบียนคนจนใครมีปัญหาเรื่องหนี้ไปขึ้นทะเบียนให้หมด พี่น้องที่ มาสู้กับเราพอได้ยินนายก ประกาศปั๊บโอ้โหนายกช่วยแล้วพี่น้องก็กระจายไปขึ้นทะเบียนคนจนคิดว่านี่แก้ปัญหาแล้ว ปรากฏว่าเขาขึ้นทะเบียนเสร็จเขาก็โยนไปให้ธนาคารเจ้าหนี้เรานี่แหละ ปล่อยเงินกู้ให้เราเพื่อไปแก้ปัญหาเรื่องหนี้ แล้วถามว่าเจ้าหนี้เราไม่มีเงินใช้หนี้เขาแล้วเขาจะแก้ไหม แต่วันนี้คุณแค่ให้พ้นหน้าคุณแล้วโยนไปอีกกองหนึ่ง ก็มีปัญหาอย่างเงี้ยมาตลอดถามว่า วันนี้วิธีการแก้ปัญหาของพวกเราเนี่ย ถามว่าเมื่อเราบอกเราเป็นคนอยู่กับปัญหาเรารู้ว่าเรื่องหนี้พวกเราต้องแก้ยังไงแต่เพียงแต่เราไม่มีด้วยตัวเองเท่านั้น รัฐหรือว่าผู้มีอำนาจผู้มาบริหารประเทศจะต้องฟังเสียงพวกเราไม่ใช่คุณคิดแบบ โยนเงินลงไปให้มันก้อนหนึ่งแล้วมันจะจบอันนี้ไม่จบค่ะ มันต้องแก้กันต่อไปเพราะฉะนั้นพวกเราถึงว่าเราสู้มาจนถึงวันนี้เราเลยคิดว่าวันนี้ถ้ารัฐเป็นอย่างนี้เราขอปฏิรูปประเทศไทย
จริงครับพ่อแม่พี่น้องครับ พวกเราเนี่ยนะครับผมเองก็เป็นตัวแทนของนักศึกษาเราก็ประสบปัญหาเหมือนกัน เราค่าเทอมที่มันแพงขึ้น พ่อแม่เป็นกรรมกร พ่อแม่เป็นชาวนาค่าเล่าเรียนก็แพงขึ้นพวกเราทั้ง3คนเนี่ยนะครับ ทั้งแรงงานทั้งชาวนาทั้งนักศึกษาประสบปัญหาเหมือนกันครับวันนี้ที่มาเนี่ยเราอยากให้สังคมได้รับรู้ว่า ปัญหาอย่างพวกเรามันมีอยู่ในสังคมนี้ และที่เราขับเคลื่อนมากันตลอดเนี่ย เราไม่เคยได้ลงหน้าหนังสือพิมพ์เลยปัญหาของพวกเรามันเหมือนคนที่ไม่มีสังคมสนใจเราแม้แต่นิดเดียว แต่วันนี้เรามีโอกาสเราจึงอยากจะบอกให้พ่อแม่ได้รับรู้ว่าวันนี้มันจะมีปัญหาของแรงงานอยู่ปัญหาของชาวนาอยู่ปัญหาการศึกษาของคนจนอยู่เราอยากให้ทุกท่านได้รับรู้และช่วยเราปฏิรูปประเทศด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ งั้นเราก็หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ต้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ